เนี่ยนะคะทุกคน ถ้าเกิดบ้านไหนนอนขี้เซาไม่รู้จักตื่นนี่ ให้น้องๆมาปลุกเลย
ออกไป
ดู สวยจัดการเลย
ลงไปข้างล่างแล้วลูกลงไปข้างล่างลงไปอยู่ข้างล่างขนมันเต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะฟ้องใหญ่ลงไปนอนข้างล่างเร็ว แล้วหนูขึ้นมาข้างบนแล้วขนหนูมันเป็นขนสีขาวมันติดที่นอนน่ะ พี่น้องมาแล้วพี่น้องคอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่ตั้งแต่เฮ็ดช่องมา1 ปีตอนนี้เรามีเสื้อคอลเลกชันแรกของวุ่นวายสตอรี่แล้วทุกคนว้าวเป็นเสื้อคอลเลกชันนะครับผลิตจากผ้า cotton แท้ 100% ใส่สบายระบายอากาศดีมากนะครับทุกคนมีข้าวสากข้าวเหนียวข้าวสวยข้าวเจ้านะครับคอลเลกชันแรกจะมีทั้งหมดด้วยกันถึง2สีจะเป็นสีขาวที่คุณยายใส่แบบนี้แล้วก็เป็นสีดำแบบนี้เป็น cotton แท้ 100% เหมือนกันใส่สบายมากเลยทุกคนเก่งเป็นคนออกแบบเองให้มันใส่ง่ายใส่สบายใส่ได้ทุกวาระโอกาสไปวัดไปทำบุญไปทำงานใส่ได้หมดนะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของได้ที่ LINE @อีสานนะครับใครที่ได้เสื้อแล้วอย่าลืมเอาเสื้อสวยๆมาแต่งตัวอวดกันได้ที่กลุ่มข้าวเจ้าหมากวนตีนกลุ่มนี้ มาอวดกันเยอะๆนะครับทุกคน LINE @อีสาน290 บาทมีโปรโมชั่นจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยด้วยไปดูคลิปกันเถอะยายมาบอกเลยว่า
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนสวัสดีครับ ไปปลุกเก่งกันนอนขี้เซานักยังไม่ตื่นใช่ไหมไปปลุกเก่งกันไป มาเลยมาเลยมาเลยเขาตากมาแล้ว ตากมา นี่ยังนอนอยู่นะ มาปลุกเก่งแล้วเก่งอยู่ที่แล้วเก่งยังไม่ตื่นแล้วมานี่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  ปลุกเก่งจัดการปลุกเก่งแล้วเร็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 วบอกให้เก่งไปอุดรได้แล้วปลุกข้าวเดียวจัดการก้าวขึ้นไปไปจัดการเลยเร็วๆ เก่งตื่นตรงนี้ ไหนบอกจะไปอุดรตั้งแต่6 โมงดูสภาพทุกคน ตื่น
Nope.
การเลย จัดการเลยเร็ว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  เจ้าจัดการ เขาสากปลุกพ่อสิ เขาสากปลุกพ่อเร็ว
โอ้ย ชูขึ้นมายัง ชูขึ้นมายัง บัวได้เข่าแขน
No, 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 no.
ชูขึ้นมา ง
เนี่ย
โอ้ยบักข้าวเหนียว
เนี่ยนะคะทุกคน ถ้าเกิดบ้านไหนนอนขี้เซาไม่รู้จักตื่นนี่ ให้น้องๆมาปลุกเลย
ออกไป
ดูดู สวยจัดการเลย
ออกไป
ถ้าใครบ้านไหนไม่ยอมตื่นนะให้จัดการเลยนะ
มึงขึ้นมาแมงบ่
ก็มึงมาตื่นจะเตือนล่ะ
ลงไปเล่นข้างล่าง
Nope.
ข้าวเจ้า
เก่งไปอาบน้ำ
ลงไปเล่นข้างล่างข้าวสวยมึงพาลูกมึงลงไปเลยลงไปเล่นข้างล่าง ลูกขึ้นมาแม่มันอย่าง ฮะบักข้าวเหนียวมึงลงไปเล่นข้างล่างเลยขนมึงเต็มที่นอนไปเบิดแล้วบักข้าวเหนียวลงไปเล่นข้างล่างอ้าวกัดกู ลงไปเล่นข้างล่างกูสิฟ้องยายลงไปเล่นข้างล่างลงไปเล่นข้างล่าง ได้ใจบ่มึงเนี่ย ลงไปเล่นข้างล่างเลย ลงไปเล่นข้างล่างโอ๊ย
Nope.
ลงไปเล่นข้างล่างให้หมดเลย โอ๊ะ ลงไปข้างล่างลงโอ้ยลูกกู อีสวย ลงไปข้างล่าง
Nope.
ลงไปข้างล่างลูกขนหนูมันติดเต็มที่นอนไปหมดแล้วเนี่ยลงไปข้างล่างนะลูกลงไปข้างล่างแล้วลงไปอยู่ข้างล่างขนมันเต็มไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะฟ้องใหญ่ลงไปนอนข้างล่างเร็ว แล้วหนูขึ้นมาข้างบนแล้วขนหนูมันเป็นขนสีขาวมันติดที่นอนน่ะ